จี้ทองคำแท้ค่ะ น้ำหนักทอง1สลึงนะคะ จะเป็นจี้ปีนักษัตรนะคะ มีทั้ง12ปีนักษัตรเลยนะคะ ก็จะเหมาะกับสร้อยคอตั้งแต่น้ำหนักทอง2สลึงถึง1บาทเลยนะคะ ตัวอย่างจะเป็นจี้ปีม้านะคะ แล้วก็ปีงูเล็กหรือปีมะเส็งนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ทางช่องทาง Line @viriya2002 หรือที่เพจห้างทองวิริยะ 2002 นะคะ สามารถ capture ภาพนะคะ ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นจี้ปีจอนะคะสำหรับใครที่เกิดปีนี้นะคะ จะซื้อไว้ให้เป็นของขวัญตัวเองนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้ให้เป็นของขวัญคนพิเศษก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครเดือนเกิดนะคะ เกิด ของคนพิเศษนะคะ เกิดปีละกานะคะ ปีไก่อย่างนี้หรือปีหนูนะคะ แล้วอยากให้เป็นของขวัญนึกไม่ออกจะให้อะไรดีก็ให้เป็นทองก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ออมทองกับห้างทองวิริยะอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถตัดซื้อได้นะคะสำหรับจี้นะคะ วันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 8,300 นะคะ ราคาที่แจ้งนะคะจะเป็นราคาวันนี้นะคะ วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2565 นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลายไหนนะคะ สามารถ capture ภาพนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ สำหรับการจัดส่งนะคะ จัดส่งต่างจังหวัดนะคะ ก็ถ้าอยู่ภาคอีสานนะคะ หรือกรุงเทพประมาณ 1 วันนะคะ ถึงเลย แต่ถ้าเกิดเป็นภาคกลางหรือภาคตะวันออกประมาณ